ทุกคนรู้ไหมการหลอมรวมทุกสรรพสิ่งอ่ะง่ายๆได้ยังไง จากการที่หญิงออนอ่ะตั้งตนเป็นเจ้าหญิงในภาคที่ดีที่สุดของตัวเองอ่ะจนวันนี้ day ที่สิบหกแล้ว เห็นเลยว่าการทำเชื่อมโยงต่อเนื่องทุกๆวันทำให้ใจเราอ่ะสงบสุขขึ้น เพราะเราเอาใจเราไปรู้สึกรัก รู้สึกซาบซึ้งขอบคุณ รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน สิ่งที่ตกตะกอนได้อ่ะหนึ่งสำคัญมาก เราจะรู้เนื้อรู้ตัวเสมอ ใจเราจะอยู่กับปัจจุบันขณะ เพราะเราจะไม่ไปยึดติดอดีต เราจะไม่กังวลถึงอนาคต สอง เราสามารถสื่อสารกับผู้รู้ได้ รู้ทุกเรื่อง โดยที่เราอ่ะไม่ได้คิดไปเอง เพราะการฟังเสียงของหัวใจเราอ่ะ ทุกคำตอบถูกต้องที่สุดแล้ว สุดท้ายสำคัญสุดคือการหายใจลึกและช้าในระหว่างที่เราอะทำเชื่อมโยงอยู่อะเราจะรู้สึกถึงการหลอมรวมตัวเองกับทุกสรรพสิ่งในโลก ใจอ่ะปิติสุขขึ้น เพราะเราอ่ะรู้สึกถึงความเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันกับทุกสรรพสิ่ง สิ่งที่หญิงออนได้อ่ะเราจะเข้าอกเข้าใจตัวเอง เข้าอกเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น เราจะเอาใจเขามาใส่ใจเรา เราจะไม่เปรียบเทียบกับใคร ไม่ตัดสินใครเลย แล้วเราก็จะกลายเป็นเจ้าหญิงที่ดีที่สุดในแบบของตัวเองจนได้ รู้แค่ตอนนี้ฉันมีความสุขแล้วหรือยัง ฉันภาคภูมิใจในตัวเองแล้วหรือยัง ฉันได้ทำสิ่งที่มีประโยชน์ต่อตัวเองและผู้อื่นแล้วหรือยัง ดังนั้นน่ะ เมื่อเราทำเต็มที่แล้ว เราดีงามขนาดนี้ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่เราอ่ะจะไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการ เพราะเราโคตรดีเลอค่าขนาดนี้ ต้องคู่ควรกับสิ่งที่เลอค่าเท่านั้น เพราะเราคู่ควรที่จะเป็นเจ้าหญิงกันสาว